สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ
ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับกลับมาเช่นเคยนะครับพบกันในช่วงของการศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานนะครับพี่น้องยังให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับก็อยากให้เรานั้นได้ ตระหนักในจุดนี้นะครับว่าทำอย่างไรให้เรานั้นสามารถที่จะได้นำพา อัลกุรอานนะครับมาอยู่ในช่วงการใช้ชีวิตของเรารายวันให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับนั่นหมายถึงการศึกษานั่นหมายถึงการที่เราได้ตระหนักว่ากุรอานนั้นคือธรรมนูญกุรอานนั้นคือทางรอดกุรอานนั้นคือทางนำให้กับมวลมนุษยชาตินะครับเราในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาเราก็จะต้องเน้นย้ำในจุดๆนี้นะครับแล้วก็มองในจุดๆนี้ให้มัน เขาเรียกละเอียดแล้วก็มากกว่า นะครับเนื่องจากการที่อัลลอฮฺได้ประทานเนียมัตให้กับเราว่าเราเป็นมุสลิมเราเป็นผู้ศรัทธาเราเป็นผู้ที่ปฏิญาณตนว่าไม่ผิดไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูลและเป็นบ่าวของพระองค์ตรงนี้นะครับมันจึงทำให้เราต้องใช้ การทำความเข้าใจแล้วก็ใช้การ ความรู้ของเรานะครับว่าทำไมต้องศึกษาอัลกุรอาน นะ และมันจะช่วยเหลือในชีวิตของเราอย่างไรนะตรงนี้แหละครับที่เราจะต้องหันกลับมานะครับพิจารณาแล้วก็ กำหนด นะในแต่ละคนนะครับว่าจะเอาอัลกุรอานไปอยู่ในช่วงใดของ ชีวิตเรา นะ การศึกษานะครับหมายถึงจะช่วงกลางคืนช่วงกลางวันช่วงเช้าได้หมดเลยจะนานเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราแล้วแต่แต่ละคนซึ่งมีการแตกต่างกันออกไปขออย่างเดียวว่าให้เรานั้นพยายามที่จะนำพาสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นในชีวิตรายวันของพวกเราให้ได้นะครับครับพี่น้องครับกลับมานะครับวันนี้เราขึ้นซูเราะห์ใหม่นะครับเป็นซูเราะห์ซุมัรนะครับยุสที่23นะครับพี่น้องท่านใดที่ อยู่ด้วยนะครับจะเปิดซูเราะห์อ่านตามไปก็ได้เลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับ ซูเราะห์นี้ขึ้นต้นด้วยครับตันซีลุลกิตาบิมินัลลอฮิลอาซีซิลฮะกีม พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกในเรื่องของการ กุรอานนี้หมายถึงคัมภีร์เล่มนี้ที่ประทานให้กับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ ได้บอกว่าตันซีลุลกิตาบิมินัลลอฮ์ เป็นคัมภีร์ที่ถูกประทานลงมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชายิ่ง หมายความว่าผู้ทรงอำนาจในการปกครองผู้ทรงปรีชารู้ว่า กุรอาน <coughs> รู้ว่าคัมภีร์เล่มนี้นะครับจะเป็นทางนำให้กับมวลมนุษยชาติทั้งหลาย ทุกยุคทุกสมัย ตั้งแต่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จนถึงวันกิยามะฮ์กุรอานเล่มนี้ นะครับคำสั่งสอนคำบอกกล่าวคำชี้นำทั้งหมดเหล่านี้ยังคงเป็นไกด์ไลน์ยังคงเป็นทางนำให้กับมวลมนุษยชาติพี่น้องอย่าได้คิดนะครับว่ากุรอาน เอาซุบิลลานะครับที่คิดว่ากุรอานล้าสมัยเนี่ยนะไม่มีนะครับ ล้ำสมัยตลอดและเป็นบทเรียนเป็นข้อคิดให้กับมวลมนุษยชาติด้วยถ้ามาดแม้นว่าเราศึกษาเราทำความเข้าใจ นะอายะห์เดิมซูเราะห์เดิมเรื่องเดิมๆที่เราอ่านแต่ทุกครั้งที่อ่านเราจะได้ข้อใหม่ๆเกิดขึ้น แนวความคิด ความตระหนักอีมานการศรัทธาแน่นอนผลบุญนี้ยืนพื้นอยู่แล้วนะครับดังนั้นตันซีลุลกิตาบิมินัลลอฮิลอาซีซิลฮะกีมตรงนี้จึงบอกเราและให้เรานั้นได้ตระหนักอย่างชัดเจนนะครับว่าอัลลอฮ์ผู้ทรงอำนาจอัลลอฮ์ผู้ทรงปรีชาญาณ นะครับ พระองค์ได้ ประทานอัลกุรอานมาเพื่อให้เราทุกคน นะครับได้ศึกษาได้เรียนรู้และนำสู่การปฏิบัติ อินนาอันซัลนาฮุอิลัยกัลกิตาบ บิลฮัก อัลลอฮ์ได้ยืนยันว่าแท้จริงเราได้ประทานกุรอานมาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้กับเจ้าท่านนบีให้กับท่านนบีบอกกับท่านนบีนะ ได้นำอัลกุรอานได้ประทานอัลกุรอานมาให้นะครับบิลฮัก ด้วยสัจธรรม ความเป็นจริง ทำไมถึงบอกอย่างนี้พี่น้องลองย้อนกลับมาดูนิดหนึ่งว่าการที่อัลลอฮฺศ็อลลัลได้บอกอย่างนี้นั้นเพื่อให้ได้รู้ว่า เวลานำความสัจจริงมาบอกเนี่ยนะท่ามกลางการ มองต่างมุมเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้เกิด การคิดต่างมุมก็คืออะไร จำนวน เพราะแน่นอนแหละครับทุกยุคทุกสมัยที่บรรดารอซูลมาเนี่ยนะครับเนื่องจากประชาชาติเหล่านั้นได้เกิดการฝ่าฝืนได้ทำในสิ่งที่มันเกินเลยเกินขอบเขตและออกนอกแนวทาง อัลลอฮฺผู้ทรงเมตตานะครับพระองค์ได้ประทานรอซูลมาให้ในประชาชาติต่างๆหนึ่งในนั้นก็ประชาชาติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือพวกเราทุกๆคนเนี่ยอัลลอฮฺได้ ประทานนะครับแต่งตั้งท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูลมาบอกมาชี้นำพวกเราด้วยกับโองการต่างๆดังนั้นคำพูด หรือโองการต่างๆที่มาจากอัลกุรอานนั้นสัจจริงเสมอ ท่ามกลางการไม่ยอมรับของสังคมท่ามกลางการที่จะบอกว่ามัน เขาเรียกไม่สามารถที่จะอยู่ในสังคมได้เพราะมันทำคนละอย่างนู่นนี่นั่นต้องให้เข้าใจก่อนนะครับว่ากุรอานที่ถูกประทานให้กับท่านนบีนั้นเป็นคัมภีร์ที่สัจจริงฟะบุดิลละ มุคลิซันละฮุดดีน จง อะไรกราบไหว้อัลลอฮ์ จงกราบไหว้อัลลอฮ์อย่างบริสุทธิ์ใจ จงกราบไหว้อัลลอฮ์ นะครับยึดมั่นในศาสนาที่พระองค์นั้นได้ประทานผ่านบรรดารอซูลทั้งหลายมานะครับด้วยอะไรครับด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความตั้งใจ นะด้วยขจัดสิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้นในฐานะที่เป็นมนุษย์ในฐานะที่เราอาจจะเชื่ออันนู้นนะครับยอมรับอันนี้มาก่อนนะ แต่เมื่อสัจธรรมมาถึงความจริงมาต้องยอมรับ กำลังจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยนะครับของจริงของที่ถูกต้องเวลามาจะมีข้อสงสัยเยอะแยะมากมายนี่เป็นเหตุหนึ่งที่กุรอานบอกเน้นย้ำว่ากุรอานถูกประทานลงมาด้วยสัจจริง นะเพื่อให้รู้ว่าไม่ใช่เป็นของนายกคนหนึ่งหรือใครก็รวมตัวกันคิดรวมตัวกัน เขาเรียกร่าง ความชอบธรรมความกฎหมายหรือแบบปฏิบัติแล้วนำให้กับสังคมไม่ใช่นี่คือมาจากอัลลอฮ์ผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชายิ่งประทานให้กับรอซูลของพระองค์และบอกยืนยันว่าจง กราบไหว้ นะจงกราบไหว้อัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับอาลาลิลลาฮิดดีนุลคอลิสนะไม่ใช่หรือเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือศาสนาอันบริสุทธิ์ นะครับไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงไม่มีที่จะบอกว่าคนนู้นทำมาเพื่อวงตระกูลคนนี้ทำมาเพื่อ ผลประโยชน์ของวงตระกูลไม่มีครับเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว นะดังนั้นพี่น้องครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ถ้าเรามองอัลกุรอานถ้าเราศึกษาอัลกุรอานถ้าเรามองเรื่องของอิสลามเราจะเห็นว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทาน คัมภีร์ นะครับที่พระองค์ได้ส่งมาประทานมาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ข้อยืนยัน ให้เราทุกคนนั้นยึดมั่นและปฏิบัติตาม นะและพึงรู้นะครับว่า ศาสนาที่แท้จริงคือศาสนาที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงเพื่ออัลลอฮ์ นะครับเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราทำด้วยความอิคลาสเราทำด้วยความเขาเรียกมุ่งมั่น ไม่ได้ต้องการที่จะได้หวังว่าคนนั้นจะได้มาช่วยเราจะได้ให้ประโยชน์กับเราหลังจากนี้ไม่มีครับเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วัลลซีนัตตะคซูมินดูนิฮิเอาลียา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกเช่นเดียวกันนะครับนี่อยู่ในกุรอานเลยนะฮะ ว่าบรรดาผู้ที่ยึดเอา สิ่งอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเป็น เขาเรียกมาเป็น ผู้ช่วยเหลือเรียกว่าการตั้งภาคีนะครับการทำชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มานะบุดุฮุมในวันกิยามะฮ์เนี่ยเมื่อถูกถามแล้วพวกเขาจะว่ามานะบุดุฮุมอิลลา นะในเวลาถูกถามทำไมถึงต้องกราบไหว้คนเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ คำตอบมีอยู่พี่น้องครับ คำตอบมีอยู่ นะพวกเขาก็จะอ้างสิ่งต่างๆนะครับว่าอะไรครับมานะบุดุฮุมเราไม่ได้กราบไหว้สิ่งต่างๆเหล่านี้เลยพวกเขาไม่ใช่เป็นอะไรมากมายนะอิลลาลิยุกรริบูนาอิลัลลอฮิซุลฟา ที่เรากราบไหว้สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ เพื่อหวังว่าพวกเขานั้นจะได้นำเราไปเข้าใกล้ชิดอัลลอฮ์ เพื่อที่จะนำสารของเราไปสู่อัลลอฮ์ พี่น้องลองดูครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกการมโนหรือการจินตนาการของคนที่เป็นมัคลุกหรือมนุษย์นั่นเอง เขาก็จินตนาการ นะครับ เรียกว่าเหมือนกับวันนี้เนี่ยนะครับเราไม่สามารถเข้าถึงใครเข้าถึงคนที่มีตำแหน่งนะฮะมีอำนาจได้ เราก็อาศัยใครครับ หลิ่วล้อทั้งหลายเราอาศัยคนที่อยู่ข้างล่างคนที่สนิทชิดเชื้อแล้วเราก็ไปสนิทกับคนข้างล่างนี้แล้วก็หวังว่าคนข้างล่างนี้จะนำพาหรือนำชื่อของเรานำผลงานของเราไปนำเสนอ นะต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะเราก็จะได้เป็นคนที่ใกล้ชิดนี่เป็นการเขาเรียกว่าเข้าใจ <coughs> จินตนาการ ในระบบของการเป็นมนุษย์ ทั้งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกไม่ได้มาเพื่อที่จะมา รับผลประโยชน์ในดุนยานี้ไม่ใช่ครับ มาเพื่อที่จะมาสอนมาบอก ให้ทุกคนนั้นสามารถที่จะดิวโดยตรงเขาเรียก ขอโดยตรงเลยไม่ต้องอาศัยใครไม่ต้องบอกใคร นะไม่ต้องไปทำดีกับใคร เพื่อหวังว่าความดีเหล่านี้คนคนนี้จะได้นำไปสู่อัลลอฮฺสลาไม่ใช่ แต่นี่คือคำอะไรครับคำอ้างคำบอกนะที่บอกว่ามานะบุดุฮุมอิลลาลิยุกรริบูนาอิลัลลอฮิซุลฟาอินนัลลอฮะยะฮกุมุบัยนะฮุมนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกนะครับว่าแท้จริงพระองค์นั้นก็จะได้ตัดสิน นะ ระหว่างคนเหล่านี้ ระหว่างพวกเขาเหล่านี้ นะครับคำว่าตัดสินคืออะไรครับนั่นก็คือในวันกิยามะฮ์ นะจะมาอ้างนู่นอ้างนี่ไม่ได้แล้ว เพราะอะไร คัมภีร์ก็ให้มา รอซูลก็ส่งมานะครับแล้วใช้เวลานะครับ ที่จะอยู่กับสังคมที่อยู่กับประชาชาติเพื่ออะไรเพื่อสอนเพื่อบอกเพื่อขัดเกลาจิตใจ แต่ด้วยกับความดื้อดึงด้วยความไม่ยอมรับเนี่ยแหละครับ นะดังนั้นเมื่อวันในวันกิยามะฮ์อัลลอฮฺก็จะได้ตัดสินบัยนะฮุมฟีมาฮุมฟีฮิยัคตะลิฟูนในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายนั้นขัดแย้งกัน โต้เถียงกัน นะ บางกลุ่มก็บอกว่าสิ่งที่เขายึดมั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ และบรรดา <coughs> ผู้ที่ปฏิบัติตามรอซูลก็บอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะ ด้วยตรรกะอะไรก็แล้วแต่ที่ยึดขึ้นมาทั้งหมดเหล่านี้พี่น้องครับ เป็นการขัดแย้งที่เกิดขึ้นวันนั้นคือวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์จะตัดสิน ให้รู้ว่าใครคือฝ่ายหรือใครคือกลุ่มชนที่ถูกต้อง ง่ายๆวันนี้พี่น้องถ้าเราลองคิดดูอะไรที่เราปฏิบัติอยู่ และอะไรที่ความรู้ที่มาณวันนี้ เวลาเราฟังแล้วเราอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าของเราถูกของเขาผิดของเราใช่ของเขาไม่ใช่ลองมองย้อนกลับไปลองถามตัวเองว่าสิ่งที่เราทำทำเพราะอะไร และที่มาที่ไปของการปฏิบัตินี้อย่างไร นี่แหละครับและทั้งหมดเหล่านี้ก็จะได้เห็น เส้นทางสว่างเกิดขึ้นว่าเราทำเพราะเขาทำกันมาโดยที่ไม่รู้ไม่มีที่มาที่ไปนะครับเราทำเพราะอย่างที่บอกไงคิดว่าคนเหล่านี้หรือสิ่งเหล่านี้จะได้นำพาความดีของเราการกระทำของเรานะครับ นำไปบอกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราจะได้เป็นผู้ที่ใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากการที่เราทำดีกับคนรอบข้าง ใช่เหรอ นะใครเป็นคนบอกดังนั้นข้อขัดแย้งต่างๆที่จะถูกตัดสินในวันนั้นอินนัลลอฮะลา ยะฮดีมันฮุวะกัซซามันฮุวะกาซิบุนกัฟฟาร์ นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าพระองค์จะไม่นำทาง นะผู้ที่ปฏิเสธ ผู้ที่ฝ่าฝืนผู้ที่โกหก นะ นั่นหมายความว่า ถ้าวันนี้เรา เขาเรียกว่าปิดกั้นตัวเองที่จะยอมรับสัจธรรมปิดกั้นตัวเองที่จะมาศึกษาเรียนรู้ เรื่องราวที่ถูกต้องและวันนั้น หรือแม้กระทั่งในดุนยานี้พระองค์ก็จะไม่นำทางเพราะอะไรเพราะเราปิดกั้นตัวเอง วันนี้จะเห็นนะครับว่าเรื่องของศาสนาไม่ใช่ว่าจะต้องเฉพาะคนคนหนึ่งไม่ใช่ทุกคนสามารถศึกษาได้ทุกคนสามารถทำได้ นี่คือศาสนาที่แท้จริง นี่คือสิ่งที่มันถูกต้อง ดังนั้น ถ้าเรา จะบอกว่า ไม่มีใครมาบอกไม่มีใครมาสอนไม่ใช่เพราะตัวเราเองต่างหากครับที่ไม่ยอมก้าวออกไปเพื่อจะศึกษาไปเรียนรู้ไปทำความเข้าใจและเพราะตัวเราเองแหละครับปิดกั้น นะครับที่จะได้รับฮิดายะห์ที่จะได้รับการชี้นำพูดง่ายว่าเมื่อให้แล้วแต่ไม่ยอมรับนั่นเองนะครับ เราอาราดัลลอฮุอัยยัตตะคิดะวะลาดัน ลัสตอฟามิมมายะคลุกุมายะชะ ซุบฮานะ นะ อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะได้บอกเพื่อเป็นตัวอย่างให้ได้รู้นะครับว่ามาถ้ามาแม้นว่าพระองค์จะได้ มีบุตรแล้วเราก็จะเลือกในสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ อันนี้ บอกไม่ใช่ว่าจะต้องมี ให้รู้ว่าไม่มีอะไรที่เทียบเท่าอัลลอฮฺซุบฮานะได้ ไม่มีอะไรนะครับถ้าอัลลอฮ์มีบุตร คนมนุษย์ก็มีบุตรมันก็จะเทียบเท่าได้ทั้งที่มันเป็นไปไม่ได้ซุบฮานะมหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์ นะครับดังนั้นใครก็ตามที่มีความเชื่อที่บอกว่าทำดีกับคนคนนี้คนทำดีกับคนใกล้ชิดอัลลอฮ์ทำดีกับ มัคลุกที่อยู่ใกล้ชิดอัลลอฮ์มัคลุกเหล่านี้ก็จะได้นำพาไปสู่ไม่ได้ ซุบฮานัลลอฮ์มหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์นะครับนั่นก็คือไม่มีอะไรที่จะมาตีเท่าเทียบเท่าพระองค์ได้ นั่นหมายความว่าการที่เราจะได้ตั้งภาคีเราที่คิดการตั้งภาคีนั้นไม่สามารถที่จะทำได้อย่างที่นั้นฮุวัลลอฮุลวาฮิดุลกะฮาร พระองค์อัลลอฮ์ นะครับพระผู้เป็นเจ้าเพียงพระองค์เดียวผู้ทรงอำนาจยิ่ง ดังนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับให้เราทุกคนได้ตระหนักได้รู้นะครับว่าไม่มีอะไร ที่จะมาเทียบเท่าดังนั้นผู้ที่ศรัทธาถ้าเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์ขอตรงๆต่ออัลลอฮ์เลยอิบาดะห์ตรงๆต่ออัลลอฮ์เลยครับไม่ต้องผ่านสิ่งหนึ่งสิ่งใด นะครับนั่นก็คือความบริสุทธิ์ใจการที่พระองค์ได้บอกไว้ในต้นๆอายะห์ที่บอกว่าฟะบุดิลละห์ จงกราบไหว้อัลลอฮ์นะ จงเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยตรงนะครับขอโดยตรงไม่ต้องผ่านสิ่งหนึ่งใดโดยการอะไรคิดหรือตรรกะของมนุษย์ที่เขาคิดขึ้นสร้างขึ้นและมันดูดีมันดูใช่เลยนั่นคือมนุษย์นะครับไม่ใช่ระหว่างบ่าวต่อพระผู้เป็นเจ้านะครับ คอละกัสซามาวาติวัลอัรฎบิลฮัก อัลลอฮ์ได้บอกนะครับพระองค์ผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินนะครับด้วยสัจธรรมคือเป็นจริงนะไม่ได้จะอาศัยคนนั้นไม่ได้ต้องมีผู้ช่วยคนนั้นไม่ใช่พระองค์สร้าง นะด้วยอำนาจด้วยความปรีชาญาณของพระองค์ นะครับไม่ได้ต้องอาศัยคนนี้ทำไม่ได้ต้องอาศัยคนนั้นทำนะครับ ยูกาวิลุลไลลอะลันนะฮารนะครับวะยูกาวิรุนนะฮารอะลัลไลล ข้อนี้พี่น้องครับ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้ตระหนัก รายวันได้เลยนั่นก็คือพระองค์ทำให้กลางคืนเข้าสู่กลางวันและกลางวันเข้าสู่กลางคืนสังเกตไหมครับว่ามันอยู่เชื่อมกันโดยที่ไม่มีช่องว่างเลย หมดกลางคืนเข้าสู่กลางวันหมดกลางวันเข้าสู่กลางคืนเป็นระบบอย่างนี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้และถึงวันกิยามะห์ ไม่มีวันไหนที่มีช่องว่างเลยครับไม่มี นั้นให้รู้ว่านั่นคือสิ่งหนึ่งที่พระองค์นั้นได้จัดเตรียม ได้วางระบบได้สร้างทั้งหมดเหล่านี้มาจากการที่บอกสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดิน นะครับ และก็กลางวันกลางคืนมาเพื่ออะไรล่ะครับมีกลางคืนก็มีกลางวันมีกลางวันก็มีกลางคืนหมุนเวียนอย่างนี้มาโดยตลอดเพื่ออะไรครับวะซักคอรชัมซะวัลกอมรและให้ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์มันโคจรตามวิถีของมัน นะฮะ ได้ให้มันอยู่ในการโคจรตามวิถีของมันพี่น้องตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราพิจารณาอย่ามองว่ายิ่งใหญ่แล้วมันเกินความสามารถไม่ใช่พิจารณาในมุมของเรานี่แหละครับที่เป็นบ่าว นะผู้ต่ำต้อยเป็นผู้อาจจะไม่ได้เป็นนักดาราศาสตร์หรือนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่แต่เราพิจารณาว่าทำไมดวงจันทร์ทำไมดวงอาทิตย์ถึงโคจรหรือหมุนเวียนขนาดนี้ในจักรวาลและไม่หลุดวงโคจรเลย ทำไมดวงอาทิตย์ถึงมีช่วงนี้มีหน้าร้อนช่วงนี้มีหน้าฝนช่วงนี้มีหน้าหนาวทำไม เห็นไหมฮะ ไม่ว่าเขาจะวิเคราะห์ได้อย่างไรแต่เราในฐานะเป็นผู้ศรัทธาได้มองได้ว่าอัลลอฮ์ให้ทั้งหมดเหล่านี้ ทำไมหน้าฝนไม่ไปตอนธันวา น่าคิดนะ ทำไมหน้าร้อนนะครับไม่มีตอนธันวา มันก็น่าคิดเหมือนกัน นะครับเพราะทั้งหมดเหล่านี้อัลลอฮ์ได้ทำให้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์โคจรตามวิถีของมันเพื่ออะไรครับกุลุยยะจรีหรืออาจลิมมุซัมมาทุกอย่างจะได้เดินไปตามวิถีจนถึงวันที่ถูกกำหนดไว้คือวันกิยามะห์ นะครับ อะลาฮุวัลอาซีซุลกอฟาร์ไม่ใช่หรือนี่คือ การสร้างหรือนี่คือสิ่งที่เป็นพระผู้เป็นเจ้าที่ ทรงอำนาจ นะและผู้ที่จะได้อภัยโทษให้กับบ่าวดังนั้นเราซึ่งเป็นผู้ศรัทธาพี่น้องครับทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราที่อยู่กับเราตลอด24ชั่วโมงเนี่ยนะครับคิดพิจารณาและไตร่ตรองนะครับเราจะเห็นถึง อำนาจและความสามารถและความปรีชาญาณของพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงนะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์